สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับอ้าวดวงโชคลาภรวยนะครับนะในเดือนธันวา67 นี้อาจจะเป็นอย่างไรนะครับนะเขาบอกว่าคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใน The Tower ขึ้นมานี่แหมต้องบอกว่าอาจจะต้องดูในเรื่องของสถานที่โบราณนะครับนะ นะวัดเก่าวัดร้างนะครับแหมอะไรที่เกี่ยวกับ สิ่งก่อสร้างโบราณเนี่ยมักนำโชคนำลาภมาให้แหมบางคนบอก พกแป้งไปสักกระป๋องเนี่ยนะเข้าท่าไหมจานนะลองไปขัดดูที่ไหนเขาให้ขัดก็จัดไปนะครับหรืออีกทิศทางหนึ่งนะของชาวเมถุนเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของความฝันเอาเรื่องของความฝันนะมาตีความแหมพอดีเราสลึมสลือนะปุ๊บคิดอะไรออก ตรงนั้นเอามาตีความเอามาตีเลขเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีนะให้กรอกว่าฉันฝันอย่างนี้ตีเลขเป็นอะไรจัดไปเขาบอกว่าควรจะนะหรือว่าแนะนำว่าควรจะซื้อล็อตเตอรี่เนี่ยนะครับระหว่างนะการเดินทางการท่องเที่ยวนะครับนะ มาดูในเรื่องของคนที่อยากจะหาอะไรทำเพิ่มพวกก็ทำได้นะครับแต่เหนื่อยนะเหนื่อยแต่ได้นะครับนะแต่ก็ต้องบอกว่าให้ทำอะไรทำคนเดียวต่อให้เหนื่อยก็สุดแล้วแต่ถ้าว่าทำหลายคนนะมักมีปัญหานะครับในเรื่องของโชคลาภจากการลงมือทำนะครับก็ถือได้ว่านะมีดีมีเสียนะครับชีวิตคนเราขอให้รวยให้รวยนะครับ